นวดบำบัดนะครับไม่ใช่นวดส่งเสริมสุขภาพนะเน้นนะครับนวดบำบัดมีการตรวจวิเคราะห์วินิจฉัยเสร็จแล้วก็กำหนดวิธีการกรรมวิธีการรักษาเสร็จก็มามีการตรวจซ้ำหรือนี่คือวิธีการของแพทย์นั่นแหละแต่ใช้ศาสตร์ทางการแพทย์แผนไทยในระหว่างนวดเนี่ยเราก็ต้องบอกเขาด้วยว่าเฮ้ยกดอย่างนี้ผมเจ็บมากนะก็ขอลงน้ำหนักปรับลงไปเพราะว่าการที่เราลงน้ำหนักแล้วเราเจ็บแล้วเราทนเนี่ยโอกาสที่มันจะช้ำตอนนวดใหม่ๆไม่รู้อ่ะผ่านไปวันสองวันมันจะมีอาการช้ำซึ่งอันนี้ไม่ค่อยดีกับสุขภาพยิ่งเจ็บยิ่งดีนี่เข้าใจผิดเด็ดขาดปรมาจารย์นวดไม่มีใครบอกอย่างนี้เลยนะปรมาจารย์นวดแผนไทยเราจะไม่บอกยิ่งเจ็บยิ่งดียิ่งเจ็บยิ่งช้ำครับยิ่งไม่ดีครับ แล้วก็ตัวหมอนวดเองที่ฝึกอบรมมาอย่างถูกต้องเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าถ้าคนไข้เจ็บถ้าดูหน้าแล้วเหมือนจะเจ็บนี่นะเขาจะผ่อนละหมอเขาก็จะแต่งลดมือของหมอนะแต่งลดมือของหมอให้ลงมาพอเหมาะกับคนแต่ละคน สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับเราจะมีเรื่องราวดีๆมาบอกเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่าโรคลมปลายปัตคาตสัญญาณ1หลังในนวดบำบัดไม่ใช่การนวดส่งเสริมสุขภาพนะต้องมีการตรวจวิเคราะห์ดูก่อนว่าประเมินก่อนตรวจเป็นอย่างนี้นะแล้วควรจะวางแผนรักษาว่าจะต้องนวดยังไงแล้วก็ทำการนวดเสร็จก็ประเมินดูว่าเป็นยังไงตัวหมอนวดเองที่ฝึกอบรมมาอย่างถูกต้องเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเจ็บถ้าคนไข้เจ็บเอาแค่ ดูหน้าแล้วจะเจ็บไหมเนี่ยนะถ้าดูหน้าแล้วเหมือนจะเจ็บเนี่ยนะเขาจะผ่อนละเพราะเขารู้บางทีก็ไม่ได้ถามหมอเขาก็จะแต่งลดมือของหมอให้ลงมาพอเหมาะกับแต่ละคนแต่ละคนสิ่งที่สำคัญเลยว่าหมอกับคนไข้ต้องคุยกันนะครับว่าเป็นยังไงมันจะทำให้ผลการรักษาได้ดีขึ้น ลมปลายปัตคาตคือโรคลมคือการเคลื่อนไหวไม่ดีมันก็จะเกิดการเกร็งแข็งตึงบริเวณของส่วนปลายกล้ามเนื้อที่ต่อกับเอ็นหรือปลายกล้ามเนื้อที่ต่อกับพังผืดนะฮะพอมันเกิดการคั่งการไหลเวียนไม่ดีก็คือธาตุลมหย่อน ธาตุลมหย่อนปุ๊บเนี่ย การเคลื่อนไหวมันจะน้อยลงการเคลื่อนไหวของน้อยลงปุ๊บ ธาตุดินก็คือกล้ามเนื้อเอ็นพังผืดมันจะแข็งมันจะกำเริบธาตุลมหย่อนธาตุดินจะกำเริบฮะแล้วธาตุน้ำก็จะกำเริบตามก็คือมันจะไหลเวียนไม่ดีมันก็จะคั่งก็จะทำให้เกิดอาการปวดตึงแข็งเกร็งบริเวณตรงที่เป็นเมื่อมันมีการตึงแข็งตรงไหนที่มากที่สุดตรงนั้นมันจะมีจุดกดเจ็บ แพทย์แผนปัจจุบันเรียกว่า trigger point แล้วเขาเรียกโรคนี้ว่า myofascial pain syndrome ลมปลายปัตคาตเนี่ยไม่เกี่ยวกับเส้นประสาทมันเกี่ยวกับเส้นเอ็นมันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อแล้วมันเกี่ยวกับพังผืดที่หุ้มกล้ามเนื้อนะครับซึ่งการตรวจนะครับการตรวจก็จะดูว่าไอ้ส้นเท้าเหยียดมาแล้วไอ้ส้นเท้าข้างที่เป็นนะมันจะเหมือนจะสั้นกว่าอีกข้างหนึ่งนะมันอาจจะไม่เห็นชัดเจนต้องช่างสังเกตหน่อยแล้วก็ ให้คนไข้ งอไอ้ข้างที่เป็นพับเข่าเป็นเลข4นะครับแล้วก็ลองกดลงซิว่ามันต้านมือปกติมันจะตึงตึงมันก็จะต้านมือแล้วเขาก็กลัวเจ็บใช่ไหมก็จะบางคนก็จะโอ้ยพอกดปุ๊บโอ้โหหมอเจ็บตึงไปลงถึงส้นเท้าเลยเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็อาจจะตรวจนั่งดูถ้าดูไอ้แนวกระดูกสันหลังนะมันมีปัญหาเรื่องโครงสร้างกระดูกสันหลังคดกระดูกสันหลังทรุดเอียงหรือไม่นะครับแล้วก็ดูว่าคำไอ้ตรงที่เป็นมันจะอุ่นๆกว่าปกติหรือเปล่าถ้าเป็นเยอะมันก็จะอุ่นนะครับนะแต่ปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่มีหรอกเพราะมันไม่ได้เกิดการอักเสบของข้อไม่ใช่เป็นลำบองเพราะไอ้การตึงของไอ้ลมปลายปัตคาตสัญญาณหนึ่งหลังมันจะไม่ค่อยร้อนนะไม่ค่อยร้อนนะครับเพราะถ้าร้อนเนี่ยแสดงว่ามันจะมีการอักเสบของข้อต่อ ก็เป็นโรคลำบองนะถ้าส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยร้อนนะครับผมคำผมก็ไม่ได้ร้อนอะไรเพิ่มไม่มีความร้อนนะครับแต่ก็มีจุดกดเจ็บแถวบริเวณเนี่ยแหละครับไอ้กระดูก บริเวณกระเบนเหน็บนะครับซึ่งมันก็คือกระดูกสันหลังข้อที่5นะครับ ของข้อที่5ข้อที่5ของเอวลัมบ้าเนี่ยแหละครับนะ คำมันก็จะเกร็งๆกว่าตรงที่อื่นหน่อยซึ่งไม่ได้เยอะมากนักนะครับแล้วก็พบจุดกดเจ็บโดยเฉพาะบริเวณที่จุด สัญญาณ1หลังนะครับนะ ตัวนี้ผมก็กดก็เจอจริงๆนะครับมีจุดกดเจ็บจริงๆแล้วก็ตรวจดูซิว่ามันมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมันเปลี่ยนไปไหมนะครับนะนี่ก็เป็นการตรวจก่อนนะครับเราเป็นหมอนะฮะแพทย์แผนไทยเราเป็นหมอมันมีการตรวจวินิจฉัยก่อนเรารู้เลยสาเหตุมันเป็นยังไงธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเกิดสมุฏฐานอะไรขึ้นมาเนี่ยควรจะรู้ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็วางแผนการรักษา แต่โดยหลักการรักษาก็นะฮะการรักษาเริ่มต้นเลยนวดพื้นฐานขา นวดพื้นฐานขา แล้วที่สำคัญนะเปิดประตูลมทั้งสองข้างก็คือบริเวณขาหนีบเนี่ยมันจะเป็นจุดที่มี แนวของเส้นเลือดเส้นประสาทใหญ่ที่จะไปที่ขาเนี่ยนะเราก็กดประตูลมตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นเลือดฟีมอรัลซึ่งก็จะมีเส้นประสาทด้วยนะมีแนวเส้นน้ำเหลืองด้วยกดลงไปนะครับนะก็เขาเรียกว่ากด เพื่อจะเปิดประตูลมเนาะแล้วก็มานวดพื้นฐานหลังนะ นวดพื้นฐานหลังเนี่ยเยอะหน่อยวันสัก3รอบนะครับแต่ถ้ามันตึงมากกล้ามเนื้อมันตึงนะกล้ามเนื้อหลังมันตึงมันเกร็งมากอาจจะต้องนวดพื้นฐานเพื่อเป็นการทำให้ร่างกายมันพร้อมที่จะรับการนวดบำบัดไง นวดพื้นฐานนะนวดไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปนวดกดจุดสัญญาณ1 2 3 หลัง เน้นอะไรก็เน้น1ไงก็มันเป็น1ไง กดจุดสัญญาณ1 2 3แล้วก็เน้น1นะครับเน้น1หลังจากนั้นก็มานวดพื้นฐานขาด้านนอกนวดพื้นฐานขาด้านนอก ก็มี5จุดไงกดจุดสัญญาณ1 2 3 4 5ของขาด้านนอก เน้น3ขาด้านนอก เน้นจุดสัญญาณ 3 ขาด้านนอกนะครับ แล้วก็มานวดพื้นฐานขาด้านในกดจุดสัญญาณขาด้านในก็มี 1 2 3 4 5 เหมือนกันขาด้านในแล้วก็เน้นสัญญาณ 2 ขาด้านในเมื่อกี้ 3 ขาด้านนอกมันเน้น2นะ3ขาด้านนอกแล้วมันเน้น 2 ขาด้านในนะฮะถ้าเราเป็นเฉพาะลมปลายปัตคาตสัญญาณ1หลังอย่างเดียวแค่นี้ก็พอแต่บางทีบางคนอาจจะมีกล้ามเนื้อ ตึงยืดหรือปวดด้วยเช่นเขาเรียกว่าโรคหลังยอกนะหลังยอกถ้าเป็นข้างเดียวก็เรียกยอกเดียวถ้าเป็น2ข้างก็เรียกยอกคู่นะครับนะหรือบางคนอาจจะมีอาการขัดสะโพกหรือยอกหลังร่วมด้วยเนี่ย อาจจะต้องกดจุดสัญญาณ1ขาด้านนอก แล้วก็อาจจะต้องมี ผู้ช่วยมาช่วยในการที่จะโยกขาผู้ป่วยดันในข้างที่เป็นขึ้นให้แบบให้ดันให้มันชิดอกขึ้นมาเพื่อจะยืดนะให้งอเข่าไว้ค้างไว้แล้วนับ 1 2 3 นับ1ถึง10อ่ะช้าๆนะครับช้าๆแล้วก็เหยียดออกให้ตรงนะครับแล้วก็ไอ้ตอนทำอ่ะก็จะต้องกด จุดสัญญาณ นิ่งๆไว้กดจุดสัญญาณนิ่งนะโดยหลักการนวดทั่วไปก็คือหน่วงเน้นนิ่ง จริงๆต้องบอกหน่วงเน้นนิ่งแล้วก็แน่ก็คือแน่คืออะไรแม่นแน่ๆจุดนี้แน่ๆนะจุดสัญญาณนี้แน่ๆนะครับนะแล้วก็ ตอนกดตอนโยกขาเมื่อกี้เข่าชิดอกแล้วก็กดต้องนิ่งห้ามเลื่อนไปเลื่อนมาถลายไปมาไม่ได้ต้องสมาธิต้องดีนะครับแล้วก็ต่อมาก็ให้กดจุดสัญญาณ1หลัง ให้ผู้ป่วยโยกดันขาผู้ป่วยเป็นด้านหลังพอประมาณ นะให้มันขนานผ่านกับแนวของลำตัวนะครับก็นับเหมือนเดิม1ถึง10ช้าๆระหว่างนี้ก็ต้องกดจุดสัญญาณนิ่งๆเช่นกันนะครับคืออย่าให้มันถลายไปถลายมาก็ทำซ้ำประมาณ3ครั้งแล้วก็ไปกดจุดสัญญาณ2สัญญาณ3หลังแล้วก็ทำซ้ำเมื่อกี้ที่ว่าให้อยู่นิ่งๆคือนิ่งที่จุดที่เป็นไงคือสัญญาณ1หลังนะครับแล้วก็ไปกดจุดสัญญาณ2 3หลังแล้วก็ทำซ้ำคล้ายๆกันซึ่งการนวดท่านี้ก็ต้องระวังระวังหน่อยนะครับจะต้องอาศัยทักษะและความชำนาญของหมอความนุ่มนวลนะเรียกว่า ทำให้ถูกท่านะครับนะมันก็ช่วยยืดเส้นเอ็นกล้ามเนื้อบริเวณหลังบริเวณสะโพกแล้วก็ทำให้กระดูกสันหลังที่มันอาจจะ มันจะถูกดึงตึงไปด้านใดด้านหนึ่งมันจะได้กลับเข้ามาเข้าที่นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนวดสำหรับการนวดลมปลายปัตคาตสัญญาณ1หลังนะครับ ส่วนการตรวจหลังนวดก็อาจจะต้องดูส้นเท้าว่ามันดีขึ้นไหมงอพับเข่าตึงไหมนะคำเป็นเลข4แล้วกดแล้วมันต้านมือมากน้อยลงไหมนะคำดูด้วย ถ้ามันมีความร้อนเดิมแล้วความร้อนมันระบายออกไปลดลงบ้างหรือเปล่าแต่ปกติมันจะไม่ค่อยมีนะฮะถ้าเป็นลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณหนึ่งอย่างเดียวแล้วก็ ตรวจจุดกดเจ็บว่ามันทุเลาเบาลงไหมกล้ามเนื้อหลังคลายลงไหมครับ อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะรักษาโรคลมปลายปัตคาตสัญญาณหนึ่งหลังได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาผมก็ไม่ต้องใช้ยานะฮะแล้วผมนวดทีเดียวกลับมาหายเลยนะหายเลยซึ่งอันนี้ก็เขาเรียกว่าดรามาติกมากเหมือนกันนะครับเนาะแต่ว่าก็ต้องคุยกันระหว่างหมอกับคนไข้ว่าจะเจ็บเกินไหมแค่ไหนอะไรยังไงงั้นตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะ รักษาอาการลมปลายปัตคาต สัญญาณหนึ่งหลังได้ซึ่งผมก็ไม่ได้กินยาอะไรสักเม็ดเลยจะเป็นยาไทยยาฝรั่งก็ไม่ได้กินทั้งนั้นนะซึ่งก็ดีอย่างนึงเพราะว่าผมก็กลัวมันบางอย่างมันอาจจะมีการกัดระคายกระเพาะใช่ไหมทีนี้พอรักษาแบบนี้ได้นะเราเป็นใหม่เราก็ไปใหม่สินะแล้วก็นวดใหม่มันก็เป็นภูมิปัญญาของไทยเราอยู่แล้วอันนี้ความถูกต้องของการนวดวิธีนวดการวินิจฉัยนวดเนี่ยทำให้คุณค่าของภูมิปัญญาไทยเนี่ยได้รับการยอมรับที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ไม่ใช่เป็นนวดแบบผิดท่าผิดทางนะไปคิดเอาเองผิดหลักผิดศาสตร์ทางวิชาการซึ่งก็มีอยู่แล้วหลักพวกนี้ถ่ายทอดกันมานานจนตั้งเป็นกรมหมอนวดขวากรมหมอนวดซ้ายนะเป็นคุณพระคุณหลวงประจำกรมเนี่ยนะเขาทำกันมายาวนานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เราทำให้ถูกความรู้ที่ถ่ายทอดกันมาแค่นั้นนะผมเชื่อมั่นว่า โรคหลายโรคก็จะสามารถรักษาให้หายหรือทุเลาเบาบางลงไปได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ